สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาดูน้องมะนาวครับคันนี้เขียวออกเหลืองๆนะครับคันนี้เงามาก คันนี้เป็นJO7E เหมือนเดิมนะครับเป็นหัวตอนเดียว นะครับ ตัวนี้ ก็ เผื่อลูกค้าไม่อยากได้สีน้ำเงินนะครับอยากได้สีเขียวนะครับเราก็จัดให้ได้ คันนี้ก็เสริมแหนบ เสร็จเรียบร้อย เช็คเครื่อง เสร็จเรียบร้อยครับเตรียม ส่งงานนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง JO7E นะครับตัวนี้นี่ครับ สภาพเครื่อง แต่คันนี้ ลูกค้า จองแล้ว ก็ ทางร้านเราก็สามารถสั่ง เป็น อยู่ที่ลูกค้านะครับ อยู่ที่ลูกค้า สามารถสั่งสี ได้นะครับ สามารถสั่งสีได้ นี่ข้างในเป็นรูปมิกกี้เมาส์อีกแล้ว สีเหลืองครับเหลืองมะนาว เหลืองมะนาวครับ คันนี้ JO8 นี่จองแล้วเป็นแคปนะครับ JO8 ตัวนี้ ก็สามารถ สอบถามได้นะครับ จองได้ ไม่ยอมเอาตัวนี้ออก ก็อย่างว่า นี่ครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ถังน้ำมันเสร็จเรียบร้อยครับปลั๊ก นี่ครับ ตัวนี้น่าจะจูน เสร็จเรียบร้อย เครื่องเกียร์ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเช็คเตรียมคันนี้มีลูกค้าแล้วนะครับคันนี้ มีลูกค้าเรียบร้อยโอ้โหดูเครื่องครับ นี่ครับ กิ๊กๆเลยคันซี เครื่องคันซี เนียบมาก ตัวนี้เป็นคันซีเก่านอกนะครับ JO7 เหมือนกันตัวเดียวกันกับคันฟ้าอยู่ที่บ้านครับ เดียวกันกับคันฟ้าอยู่ที่บ้านเลย ก็สามารถ ลูกค้าสามารถสั่งได้ครับ ว่าจะเอาแบบไหน นะครับ สั่งได้ นี่ก็สไตล์ หมวกตัวนี้ นี่ครับ ไฟเหมือนกันกับคันนั้นเลย ไฟเดียวกัน แต่ถ้าผม ทำสีเขียวอย่างนี้ ผมใส่ไฟใต้ท้องต้อง เป็นสีน้ำเงินนะครับเหมือนของน้องนนท์ที่ผมใส่วันนั้น จกนาซา จกนาซา กระบะก็นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่หัวรถ สวยงามมาก เดี๋ยวต้องให้เจ๊สั่งไฟไอตัวนั้นมาใส่ จะสวยกว่า สั่งไฟ ตัว ที่มันมีไฟส่องข้างล่าง ต้องไปบอก ช่างดัง คันนี้ก็ลูกค้าก็จองแล้ว เต็มเลยครับ มาดู
คุณค่ะ
ช่างดังครับช่างดัง ทำไมต้องสะพายกระเป๋า
ฮะ
ทำไมต้องสะพายกระเป๋าเชื่อม นี่
คือการไม่โน
ตัวนี้ถ้าใครจะเอาเนี่ยเอาไว้ไปปั่นเครื่องเสียงก็สามารถสั่งได้
มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะครับ ใครจะตีเครื่องเสียงเนี่ยตัวนี้ สามารถ ซื้อได้นะครับอยากได้ ตัวนี้กำลังวาง แท่นดำอยู่ รถผมอยู่ไหนเจ้านาย เสร็จถึงไหนแล้ว น่า
นี่คันนี้เชื่อมคือกู
นี่ครับดูการสร้าง งานนะเราดูรถต้องมาดูแบบนี้นะครับ การทำงานของเขาเนี่ยว่าเชื่อมแบบไหน ไม่ใช่ว่าดูตอนทำสีเสร็จนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่เชื่อม ตัวนี้ใช้CO2
ธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดาตัวนี้
ช่างธรรมดา
อันนี้ช่างธรรมดา
ช่างธรรมดานี่ช่างคนนี้ธรรมดา
อ๋อ
ไอ้โกรไปเชื่อมเลยเราในนี่มันเป็นโกร
ฮะ
ที่เชื่อมลองรู้อย่างปากครับ ในโกรมาเลย CO2
เนี่ยข้างล่าง
ตรงนี้ CO2 มัน
CO2
มันไม่มีขี้มันจะมีเนื้อเหล็กอย่างเดียวเลย
ขี้อยู่ในห้องน้ำ ใช่ไหม ใช่ไหม ขี้อยู่ในห้องน้ำ
ขี้อยู่ในห้องน้ำ ในข้างล่างนี้ไม่มี
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ยังจอดอยู่นี่เลยโดนลัดคิว
อุ้ยปลาตะเร่งมัน อันนี้มาจองหมู่บ้านนี่เร่งอีก
อู้ ตอนเดียว
ตอน
เร่งอีก
เร่งอีก
ไอ้นั่นล่ะ
อันนั้นก็เร่ง
คันเหลืองนั่นนะ เลขคันนี้ของใครนี่มาจอดนี่
นะ
นี่
นี่ทำกระบะไหมเอารถมาส่ง
อ้าวไปออกรถอยู่ไหน
ดูนี่เลย
ฮะ
ดูนี่เลย
มือสอง
บะไปดูเครนครับ
อ๋อที่ว่าเคนทับนั่นนะ นี่ก็เร่ง นี่ก็เร่ง
กระทา15 วันเสร็จไหมโอ้ สบายเพียง
นี่ดู คันนี้ครับ
พงนายนนี่ซิงหมดเลย จานน้ำหมึกเชีย คันคิ้วนู่นก็กลองกันยังดูดมันได้ใช่
ขนาด
คันคิ้วเนี่ย นายแม่เจ้านายแม่กลองสำรองเราใบบูนรำ
ดูภายในแบบกิ๊กมากเลยภายใน นี่เก็บยังหรือว่ายังไม่เก็บ
แล้ว
เก็บแล้วเช็ดแล้ว
อัดฉีด เสร็จเรียบร้อย แล้วเตาบอกมาใส่
เหลือแต่เอาเบาะ เบาะอย่าพึ่งเหอะ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับคันนี้ นี่ครับ ตัวนี้เตรียมใส่แต่ลม วาล์วเบรก แล้วก็บังฝุ่น จัดเต็ม รอลูกค้ามา นี่ครับ ผมก็ต้องรอคันต่อไป6ตัวนี้6ครับ เนี่ย 6HK เนี่ย จะใหญ่ เครื่องจะใหญ่ เอาเตรียมลากลูกได้เลยอ่ะ 6HK อ่ะ ทำตัวลากลูกได้เลยดูคันซีครับ เนียบๆครับ สนใจชอบรุ่นไหน Isuzu หรือว่า Hino นะครับก็สามารถทักแชท ทักไลน์หรือเบอร์โทรผมได้ครับ คันนี้ก็จะเป็นJO7E เหมือนกันเฮ้ย ใช่ไหม
เดียวห้า
JO5 4 สูบครับตัวนี้ JO5 จองหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วครับอูนี้ ขายดีจริงๆ
No ไม่จัดโน
เหลือข้างหน้าเหลือกี่คัน คันนี้ส่งพรุ่งนี้
ตรงนี้
กี่โมง
ไม่รู้ครับ เกี่ยวปีขาดแล้ว
ฮะ
เกี่ยวปีขาด
ลูกค้ามาจากไหน ฮะ เซเรน สุรินทร์แล้วอีกคันหนึ่งล่ะ
นี่ กลางโตเร่ง โยปรุงลองโยปรุงเมียอู้
เอาแคบคันหนึ่ง เอาตอนเดียวคันหนึ่ง แบตไอ้สีดำน่ะที่อยู่ในกล่องสีฟ้า นี่ก็จองแล้ว มีแต่จองหมดเลย ก็ใครสนใจ แบบไหนนะครับก็สามารถสั่งมาได้ครับ เนี่ย สีสามารถ สั่งโทรมาบอกผมได้ครับสี ดังหลอดไฟพี่ขาดอันหนึ่ง
นี่
เคยเอาทานโตเสเอะเลย เห็นไหมอยู่อานุอาจจะบีกว่าอาจจะบีพอง มันเอาน้ำมวยเลย
มาแล้วจ้ะ แต่จะคอยเอาอยู่ต่อ
ดีครับ คันนี้เสร็จแล้วสีเหลือง
เนี่ย
ไอ้นี่เขาเรียกสีอะไรนะ
ไหน
เขียวอะไรนะเขียว
เขียวส้ม
ฮะ
นะ
เขียวส้ม
รถเนาะ
อืม
รถน้องเขียวมะนาว อันนี้คือ
มัน
ถ้าสีแท้เลยสีไม่ต้องผสมเรื่องจริงอย่างรถไหน
อืม
ที่ไอ้จอดตรงนี้นะ
อืมอืม
สีไม่ได้ผสมแบบนี้
อ๋อ
รถไหนเธอรู้ไหม
น้อยหนาตอนไหน
มันคือนัสบัส
เหลือข้างหน้าอีก ยังไม่มีเจ้าของอีก3 คันใช่ไหม
สาม
มาเรื่อยๆเลยครับใครอยากได้แบบไหน
จอสโมได้
รถมันมาเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วกันใครสนใจนะครับรุ่นไหน เมกาแบบไหน Isuzu รุ่นไหนนะครับก็สนใจสอบถามได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ